ความคิดดักดานก็ไม่ได้นะครับ ปี 2567 แล้วนะครับ กดเป้าลงต่ำๆ
ส่วนมากจะมาจากวง ถามว่ามีไหมน้องเคยเต้นวงอยู่ที่โรงเรียนครับวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียนก็มีนะครับ แล้วก็ทำงานกับ วงหมอลำวงดนตรีอื่นก็มี
ทีนี้เสร็จแล้วพวกตุลากับพามพวกโซวี จับเด็กใหม่ก่อนนะครับ เข้าเสาค่อยๆดึงค่อยๆดึงขึ้นนะครับ
ตอนนี้มีแต่แดนเซอร์ครับ
อย่าเพิ่งกระชากทีเดียว
ใช่ครับมีแต่แดนเซอร์นะฮะไม่มีศิลปินนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจะเน้นที่ แดนเซอร์นะครับเน้นที่แดนเซอร์
ต้องเรียกเลยครับเรียกเลยเรียกเลย เส้นมีเส้นหน้าเส้นข้างนะครับ เส้นหน้าและเส้นข้างนะครับเส้นหน้าสอง
เฟิร์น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 
ก๊อตช่วย
เฟิร์น
จับดึงด้วยหายใจไม่ทันเหรอ
หลักฐานหลักฐาน ปอนประพังกรไม่ได้มานะครับปอนประพังกรยังไม่มานะฮะ เมื่อวานเป็นไงบ้างครับครู เมื่อคืนนางมาดูรับท่าอยู่นะมาเต้นด้วยมาเต้นอยู่นะแต่ว่าเมื่อคืนนี้ครูไม่ได้หันไปมองไม่
เอ้ยเซตรุ่นไอ้ที่เก่ารู้อยู่แล้วว่าต้องทำยังไงครับดึงเด็กใหม่เข้ามาก่อนช่วยก่อนเร็ว
ได้หันไปมองใครเลย เพราะว่า ครูรับท่าเพื่อที่จะมาเตรียมปล่อยวันนี้มันเป็นท่าของการ
ยืดขาเลย
แยกเซตคัดเซต ดู skill เด็กอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไม่ยืดเดี๋ยวยืดให้นะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ หมูหยองเรียบร้อยแล้วฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับถ้าเกิดว่าผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ไหนขอโทษด้วยนะครับผมสามารถพิมพ์มาใหม่ได้นะฮะเพราะว่าผมต้องดูเด็กด้วยสลับกันกับดูคอมเมนต์นะครับสลับกันนะฮะ อันนี้น้องเฟิร์สนะครับ
แต่น้องข้ามเยอะมากเลยนะ
ถ้าไปทำหน้ากันนะ
ไม่หรอกครู น้องเขาได้เยอะมาก ได้เยอะมาก
มันทำได้อีกเฟิร์สอะมันทำได้อีก ห่างหายไปกี่ปีวะ อันนี้ต้นตาลนะฮะต้นตาล เจ็บไหม เจ็บ ไม่เคยเต้นมาก่อนใช่ไหม ไม่เคยเต้นมาก่อนนะฮะต้นตาลนะครับ
ดันขึ้นได้นิดนึงครับ
แต่ช่วงนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาดูเด็กใหม่นะฮะจะพยายามให้ดูเด็กใหม่ทั้งหมดนะครับ อันนี้ชื่อคอมนะครับน้องคอมนะฮะ ไม่เห็นแสงว่ะมันย้อนแสง นี่ทำยัง
ยังครับรอ
กลัวไหมกลัวไหม นี่
ออกกำลังกาย
อ๋อออกกำลังกายอยู่ อันนี้ลิเกนะฮะ สวัสดีครับ หนัก <laughs>
มาร์ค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 ขาเขางอเห็นปะ
กดเข่ากดเข่า บอกขาเขาหนัก ไม่ใช่แกยกด้วยแล้วก็กดเข่าเขาด้วย เอออย่าให้เข่างอ สูงเท่าไหร่เนี่ย180พี่เบลก็ไลฟ์ใช่ไหมครับพี่เบลก็ไลฟ์นะครับพี่เบลไลฟ์ใน TikTok นะฮะไปทักทายพี่เบลได้นะครับ ดูใครอีกดูใครอีกดูใครอีกเด็กใหม่ ตอนนี้เห่อเด็กใหม่ก่อนนะฮะเด็กเก่าเราจะไม่ไปเอ้ยเด็กเก่าเราไม่ไปนะฮะเราไม่เห่อเด็กเก่า เราจะเห่อเด็กใหม่ อันนี้ข้าวปั้นนะครับ ผู้ใดไปกด
ไม่ไปถูกปุ่ม
ผู้ใดไปกด เที่ยงแล้ว อันนี้เปาเปียวนะฮะ สวัสดีครับ
ต้องเป็นโยงเข้า
อันนี้เขาปั้นอีกรอบหนึ่งก็ได้
ดูที่ข้าวหลาม
มีเด็กเก่า บ่เฮอแล้ว
ข้าวหลามครับ
ไม่ ถนัดล็อกขาเนาะ
มันเป็นจุดที่หนูชอบมากเลยค่ะ
อันนี้เอเปกนะฮะ
ลูกค้าเขาแล้ว เขาประเด็น เขาประตูเห็นเอิญเขาเป็นประเด็นลูก ห้ามงอ
ต้นตาล ต้นตาลคือคนไหน ต้นตาล อ่ะเรามาดูเด็กใหม่กันนะฮะเด็กใหม่ มันขาซ้ำกัน มันขาซ้ำกันก็เลยว่าตึงจักเทีย ดึงกันไปก็ดึงกันมา <laughs> อันนี้นาเดียนะฮะ เดี๋ยวมาดูฝั่งเซ็กซี่บ้างนะครับฝั่งผู้หญิงบ้างเด็กใหม่ อันนี้หมูหวาน สวัสดีครับ ครูลูกพ่อใหญ่เสื้อลายมาซ้อม
พร้อมนะครับ5หันหน้ามานี้มาทั้งหมดนะครับแล้วกางขา
ผู้ใดเนาะ มานับแม่นแต่ละ
เอาเร็วๆครับเดี๋ยวต่อท่าเต้นไม่ทันกางขานะครับแล้วข้อศอกลงข้างหน้าครับ
อันนี้น้องเมลนะครับชื่อน้องเมลนะฮะเด็กใหม่สวัสดีครับ
ด้วยตัวเอง
เคยเต้นมาก่อนไหม ไม่เคยเต้นนะครับ
5 6 7 8 กลางครับ
น้องเมลนะฮะ มาเลยมาเลย
1
ฉีกมาเลยฉีกมาเลย
2 3 4
พื้นที่แคบก็จะหาพื้นที่ลงยากหน่อยนะฮะตอนนี้คุกไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ
5
โดนขาเด็กล็อกหมดแล้วนะฮะตอนนี้พื้นที่
6 7
รอบข้าง
8
อันนี้ใครวะเนี่ย
9
อ๋อเอ็น
10 20นะครับ11 12
เฮ้ยอันนี้ใครอ่ะฉีกขาได้ด้วย
13
อ๋อนัทโทษนะขอโทษนะ
14กดครับกดลงไป กดครับ
เฮ้ย work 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 ฉีกขาได้ด้วย
15
center เลยอ่ะ
16
center เลยอ่ะ
ใครอ่ะ
นัด เด็กใหม่
17
work work center อ่ะ
18
ชอบ
19
ฮิโนกิ
20
มาแล้วนะครับ
อ้าวหันหน้ามาตรงนะครับ
อยู่ไหนล่ะ
หันหน้ามาตรงพามหันมายืนขึ้น กางขาครับคนแรก เปิดหลังครับสะพานโค้งไป
กลางขา
ยื่นมือไปนะครับ1พิซซ่า2
เด็กใหม่ เด็กใหม่ที่แก่แล้ว
ทำนับไปเลย20แล้วขึ้นเอง
เด็กใหม่ที่แก่แล้ว
ไป มือยื่นไปครับมือยื่นไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนั่นแหละครับถึงเห็นไหม จูเนียร์ไป ยื่นมือไป หน้าแอนไปด้วยถูกต้องครับถ้าทำได้แล้วลองขึ้นลงสัก5 รอบนะครับด้วยตัวเองหลังเราจะไอ้นี่มากขึ้นไปครับ ยื่นมือไป
อ๋อหลังแข็งนี่
โนไปครับโน
ใช่ไหม
ยืดมือ ไปยืดมือ
No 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 no
ไป หยองครับ กางขาเยอะๆยืดมือไปครับ
ไม่เป็นไรครับ
ถึง
เอาขึ้นเอาแบบมาได้ ไม่มีใครเอาขึ้นไม่มีใครเอาขึ้น
ยืดมือไปครับโอเคอัพไปครับกางขาเยอะพลังแขนกางขาเยอะ
เอาขึ้นนะเอาขึ้นนะ
พอตอนซ้อมช่วยกันดีๆนะพอออกงานนี่คือตัวใครตัวมันเลยอะ ไปครับตัวซีอย่าช้าครับ ไปก๊อตไป ซีหลังแข็งนะ ไปก๊อตไป ก๊อตหลังอ่อนหมาลง ที่เท้าเอวครับ เปิดหลังตัวเองเลยกางขาเยอะยืดมือไปนั่นแหละครับถูกต้องกอไผ่
เอาตาในเด้อเอาตาในเด้อ
สะพานโค้งเสร็จแล้วลงเลยนะครับเดี๋ยว เราจะต่อลายเต้นแล้ว คนที่ชื่อคอมอ่ะลงเลย
save ไหม
เอา save น้องหน่อย save น้องหน่อย
save มีเกม save ก่อน
เก๊ะอันไม่โนลง ไม่
โอ้โอ้โอ้อย่า
เกงแขนด้วยต้องเกงแขน
เก่งแขนไหมฮะเก่งแขน
ต้องเกงแขนไปด้วย
ไปครับ
เอาเกงแขนวาด เอาแขนลงเอาแขนลงก่อนเอาแขนลงก่อนค่อยลงเอาแขนลงก่อน แล้วเก่ง
ตั้ง กางขาแล้วลงครับ
อยากจะกางเกงอะ
ตั้งหลังอ่อนนะครับซีโน่ลงไป
นอนเลยก็ได้ครับนอนลงนอนลง เออ
เฟิร์ส เร็วครับเร็ว กางขาเยอะๆสไปลง สไปขาสั้น ไอเทนไปครับ
เครียดอ่างสั้น
คิงไป
นอนนอนนอนลงนอนลง เออ
คิงหลังอ่อนมากไปครับ คิง
ไม่ใครจะรู้เดียวนะ
ไปที่ ผมหลังอ่อนครับ ไปหวาน
โจ๊กไม่ได้มาครับเมื่อเช้าน้องส่งข้อความมาเฮ้ยลงได้ด้วยว่ะ
รีหางลงครับ
อันถึง20แล้วก็นอนลง
ยกลง
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
เอ็นลง
เมื่อเช้าโจ๊กส่งข้อความมาบอกว่าคิดถึงแล้วก็ส่งสติกเกอร์ร้องไห้มา น่าจะเข้าเวรอยู่นะฮะ นัดเก่ง ตะกี้ center ได้ด้วย โอ้ย
ค้างไว้ด้วยนะครับ
ไปนาเดีย
ทำไมไม่แท็บลูก
ลองหลังลองหลัง อันนี้น้องพลอยนะฮะมณีรัตน์
บุษกร
ไปแม่เท่า <laughs> แกงอสม เออขาดอ้อเนาะอสม ตอนนี้แกงอสมมี4นะฮะ ขาดอ้อ ถ้าอ้อมาก็คือครบเลยครบแก๊ง คิดถึงอ้อจัง เดี๋ยวนะทำไมไม่เห็นต้นตาล ต้นตาลอยู่ไหนแม่ถามหา อ๋อเห็นแล้วเห็นต้นตาลแล้ว <laughs> ขอให้เอ็นนอนไปข้างหลังมาให้มาข้างหน้า <laughs> สะพานโค้งแนวใดนี่ สะพานโค้งแนวใด สะพานโค้งแบบใด โน่มาแล้วครับโน่นี่โน่อยู่ข้างหลัง
ทำทุกวันจะลดอาการปวดหลังนะครับแต่ว่าปวดทั้งตัว
คิดถึงอ้อครูอ้อจะมา ได้ครบทีมใช่คิดถึงอ้อเหมือนกันฮะแต่ว่า ปีนี้อ้อไม่ได้กลับมานะครับป๊อปกลับมาก่อน ไม่แน่อาจจะเป็นปีหน้าหรือเปล่า อาจจะเป็นปีหน้าหรือเปล่า
เอาใหม่เอาใหม่
ปีหน้าอ้อกลับมาหรือเปล่าไม่แน่ปีหน้านะฮะ
เอาใหม่ต้องจับไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เร็ว เร็วเขาอยากดูเนี่ยเร็วเริ่มเอาหนึ่ง
เสกมาฮะเมื่อกี้ทำไปแล้วนะฮะ
โอ้นี่ โอเค
พร้อมกัน อันนี้ก็เด็กใหม่ นะครับ ชื่ออะไรอ่ะ ลูกหมู ไปชื่อหายไปไหนอ่ะ อ๋อ อันนี้ลูกหมูนะฮะ แล้วก็อันนู้นเป็น
เซตพวกตัววีพวก
อะตอม
ครับเอาเซตเด็กใหม่
อะตอมนะฮะ
กดหลัง
แล้วก็อันนี้โจ นราพัฒน์นะครับ
หลังเขาล่าง เอ็นช่วยทางนู้นเลยครับช่วย save ทางนู้นมาเลยไล่ดูให้อาจารย์หน่อย
อันนี้ชื่ออะไรฮะ
ชื่อก้าวครับ
ก้าวก็ถามไปแล้วนี่หว่า
no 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 ช่วยทางนู้นเลยครับไล่ทางนู้นมาเลยเดี๋ยวมันช้า
มันไม่มีป้ายชื่อไงก็เลย อ๋อ อันนี้น้องก้าวนะครับน้องก้าว สูงนะ ยังใช้เบอร์เดิมอยู่ใช่ไหมฮะ อันนี้ลิเก อ้อไปอยู่กับบีประภาพร สืบสินกับครูอ๋อเหรอครับ ถ้าน้องได้งานแล้วก็โอเคนะครับอวยพรให้น้องโชคดี นะครับผมดีใจกับน้องนะฮะ อย่างน้อยๆก็มีงานรองรับนะฮะ <coughs> ฉันคิดถึงเฉยๆคิดถึงจริงๆครูเอกผอมลง ผอมลงครับผอมลงผอมลงจริง อานิโน่เอ้ยไม่ใช่ โอน้อย มาต่อไปก็ต้นตาล เด็กใหม่สอนยากไหมครับครู วันนี้เราเพิ่งจะลงกันวันแรกนะครับ เลยยังประเมินไม่ได้ว่ายากไม่ยาก นะฮะประเมินยังไม่ได้ว่ายากหรือง่าย ตอนนี้ก็ดู skill กันไปก่อน ต้นตาลนะฮะ อุ้ย ไอ้น้ำนน <laughs> ต่อไปน้องดรีมนะครับน้องดรีม
เด็กใหม่ขึ้นไปเปิดหลังเลยนะครับ
ระดานะฮะ ตุลาเข้าซ้อมห้ามาแล้วนะครับนู่นอยู่นู่น ดีใจจังครับคิดถึงบรรยากาศคิดถึงคุณครูทั้งสองคนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครูเอกรองเท้าแดงไปไหน เปลี่ยนฮะผมให้เปลี่ยน เพราะว่าแกเป็นรองช้ำนะครับแกเป็นรองช้ำก็เลยต้อง เปลี่ยนรองเท้าที่มัน save เท้าแกมากขึ้นเพราะว่าคู่สีแดงมันเป็นของบาโอจิครับมันเป็นรองเท้าวิ่งธรรมดา นะครับพื้นมันไม่เท่าไหร่มันไม่ save ข้อเท้า แกเพิ่งจะเป็นรองช้ำก่อนมาสอนเด็กได้ประมาณ 2-3 วันเอง ก็เลยบอกแกว่าเน้นพัก รองเท้าแดงไปก่อน พี่โนกิยังอยู่ไหมเขายังอยู่ครับยังอยู่เมื่อกี้เห็นแวบๆนะฮะ สวัสดีพี่ติ๊กครับสวัสดีตุ๊กครับ สวัสดีพี่ติ๊กด้วยนะครับ พีทมายังครับกูมาแล้วครับผม พีทมาแล้วนะครับแต่ว่ายุใส่ล่ะ น่าจะเปิดหลังให้เด็กอยู่นะฮะอาจารย์เอกให้เซตเอช่วยเปิดหลังเด็กใหม่เปิดหลังได้ที่นี่คือการกด